นี่
จับกินสุกอ่ะ
มี สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา พามาชมหมู่บ้าน ธนาคารปูม้านะคะ
ตำบลบ้านไม้กุด
ตำบลบ้านไม้กุด
ไม้กุดไม้รูดไม้รูด
ไม้ลูด
โอ้มายมก็บานเลยเนี่ย
อำเภอ
กินน้ำปลาหวานก็ได้นะเนี่ย
ใกล้ๆหาดอะไรนะหาด
มันหมดมาแล้วคน
หาดบ้านชื่น
ใกล้ๆหาดบานชื่น จังหวัดจันทบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมข้างในนะคะ
อันนี้ไปเลยค่ะ เพราะว่า
แถม
ตกมาแล้วเดี๋ยวมันช้ำ
เอาขอบคุณครับ
วาสนาออกให้หน่อยเด้อ
นี่ค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะ
แกเอาได้
ค่ะ
คะ
กิโล
อันนี้จะเป็นมะม่วงอกร่องนะคะ
อันนี้อันนี้
อาลูก
สดๆจากสวนเลยค่ะ
ใช่เหรอ นี่ของเจี๊ยบอ่ะ เออของเจี๊ยบโอเคโอเค ตรงนี้จะเอาคนละถุง
ขายไม่แพงค่ะโลละ40 บาทค่ะ
เออเรื่องของเจี๊ยบเลยนะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
นี่เรา
พี่ก็เอา
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ขออนุญาต
อก
เดี๋ยวได้
ถ่ายนะ
เป็นน่อง
อะไรหลายอย่างครับ
คะ เราจะพาชมบ้าน
พอดีกูเอา
อันนี้กิโลช่างเลยค่ะ
ถึงไหมเนี่ย
นี่ค่ะ บ้านก็จะเป็นลักษณะโฮมสเตย์นะคะ
จะเอาอีกไหมคะเอานั้นก็ได้เลือกได้แล้วแต่กิโลอยู่นี่เลย
นี่บ้านของธนาคารปูม้า ที่จันทบุรีค่ะ ทางนู้นก็จะเป็น ริมคลองนะคะ
ได้ค่ะเป็นไร
นี่น่าอยู่มากเลย นี่ค่ะ เราจะพามาดูนี่ เรือของชาวประมงริมคลอง โอ้บรรยากาศสุดยอดค่ะ น่าอยู่มากเลย นี่ จะเป็นเรือ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูเรือประมงนะคะ ที่หมู่บ้าน
ใช่จ้ะ
นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ
นึงก็ได้2 กิโลจ้ะ จ้ะ
บ้านของ
โยมไหมคะ
ธนาคารปูม้านะคะ นี่ ออกไปข้างนอก
ไม้เนี่ยเห็นหน้าไม้เนี่ยไอ้สวิงนั่นน่ะ
ขอถุงหน่อยได้ไหมคะ พี่กุลพี่กุลนะตำพริก
ได้ค่ะ
มี
กระเทียมใส่กะปิ
เขาเรียกต้นอะไรนะ
แกมันจะตำไอ้นี่ลงไป
เอาแล้วเดี๋ยวดูอาหารบ้า
มาแล้ว
นี่มะม่วง
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ
ม่วงอกร่อง เอาค่ะ
กินยาดองเอาไม่ได้ไม่ได้กิน
โลละ
ไม่ยม
40 บาทไม่แพงนะคะ
นี่
เมื่อกี้เป็นไอ้เงาะ
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้จ้ะ
โอ้
คนยังรู้สึกแบบ
แล้วเดินไปเที่ยวก่อนก็ได้จ้ะ
เฉย
เจ้าของบ้านใจดีมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะนี่เป็น
ๆอุ้ยฉันก็ว่าเหยียบอะไร
มายม
มะยม โอ้โห
เด็ดเลย
อ๋อนู่นแถมให้อันนู้น
เอาหล่น
แล้วถ่ายไม่เห็น
ไปแล้วจ้ะแถม
เอาถุงรูดไว้เอาพี่เอามะม่วงมา
เดี๋ยว
แถมให้อย่างนั้นไป
นี่ค่ะมะยมมะยม
นี่เอาไม้น่ะไม้สอยน่ะเอามาจากพี่เจี๊ยบอ่ะดีกว่า
ดูพี่น้อง
ตามเหรอ
ใช่
เพื่อนๆดูมะยม
ฉันจะทำน้ำตา
ค่ะ
ฉันจะ
โห สดๆจากต้นเลยค่ะ
เอาอ้วนๆนี่
นี่ น้องแมวของเราก็มาเก็บมะยมด้วยนะคะ
ผู้ร่วมทริป
<laughs> ผู้ร่วมทริปค่ะ
แอบฝนตกจะตกแล้ว
วันนี้สนุก
แกฉันจะไม่ให้
โอ้
สนุกแหละ
มันร่วง
ดู
ฉันจะ
จากทะเลมาเริ่มเข้าสวนหน่อยๆแล้ว
ได้
เข้าสวนโอ้ย
อ้าวฝน
เอาแล้วไง
ฝน
จ้าฝนมาจ้า
คุณพี่ถุง นะ
ตกรินริน
มา
ถึงไหมล่ะ
เริ่มแล้วไง
ฉันไม่ถึงนี่ไง
เดี๋ยวเราเก็บมะยมกันนะคะ
สนุกแล้ว
ดูค่ะ
เอ อฉันจะโน้มกิ่งมัน
เอา
เดี๋ยวถ้า
ลงอ้าว
โน้ม
คอหัก
คุณนายรูด
กิ่งลงเก็บ
นะ
โอ้ยหอยว้าวหอยใหญ่เลยเฮ้ย ไม้มันปล่อยไม่ดีเออ
ดูเก็บมะม่วงเอ้ย
ใกล้ๆมือนั่นน่ะใกล้ๆมืออยู่น่ะ
มะม่วงก็มีมะยมโหสุดยอดเลย
ใกล้ๆมือ
ทริปเก็บมะยมกันค่ะ
มันเล็ก มันเล็ก
ดูสาวๆ
เนี่ยไป เดี๋ยวนั้นไปอ่ะพี่ออฟไปอ่ะ
ไปไปเต็มหมดนั่นน่ะ
คุณนายรับนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวช่วยเก็บถ่ายก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเก็บนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่ได้กลัวหนมกลัวหนาว
แก่แล้วค่ะ นี่
ร้อน
เอ
นี่
อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นหล่น
โอ้ หายากจะตาย มาถ่ายรูปตอนเก็บมะยมให้หน่อย
ใช่ใช่
ถ่ายรูปตอนเก็บมายมให้หน่อย
โอ
ดูคน้ขี้เหร่เก็บมะยมมีเราสวยคนเดียวนะ
ถ่ายรูปตอนเก็บมายม
สุดยอดสุดยอดสาวๆเก็บมะยม
พอแล้วมั้งแก
อุ้ยหล่น
ไปตำพอแล้วเดี๋ยวเพื่อน
เก็บอันหล่นด้วยเอาไปล้างเอา
เนี่ยเขา
เสียดาย เอาแล้วค่อยไปล้าง
ที่พลอยสูงๆน่ะ
นี
เอาเม็ดนั้นน่ะเม็ดนึงอะติ่งนั้นนะวาสนา
่โอ้โห
เอาลวก
สุดยอด เดี๋ยวมันจะหัก
อันนี้เราได้
เอาสักจานหนึ่งพอนะไหน
เนี่ยหนูอยากได้กิ่งนี้
มันจะหัก
เกินจานแล้ว
อยากได้กิ่งนี้
พี่
คุณได้มาใส่
คะ
โอ้
สักจานก็พอค่ะ จะกินแต่มะยมเนี่ยแต่มันสุกน่ากินจริงๆนะ
มัน
พอดีจานก็พอแล้วมั้ง
โอ้ย
เอากิ่งนี้ก่อน
มันหล่นมันหล่น
ตรงนี้เต็มหมดอ่ะ
สองสาวเขาไปไหนกันล่ะนั้น
สุดยอด
อย่าให้เห็นพุงหนูนะเดี๋ยวขอชิมหน่อย
ไม่เห็นเห็นแต่หน้ากับมือ
พอแล้วพอดีพวงแล้วพอแล้วมันเกินจานแล้วนะ
พอแล้ว
โอ้เยอะมากขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าของบ้านค่ะ
ขนาดตรงนี้ไม่ได้กลับหรอก เอาแม่ไม่
ซื้อมะม่วงแถมมะยมค่ะเพื่อนๆ
พรุ่งนี้กลับมาเก็บอีกก็ได้จ้า
เอาแม่ไม่ไหวนะ
ใจแม่ลงหล่นนะ
นี่
นี่
ใจแม่หล่นนะ
ทำอย่างจะเอาไม่ไหว
อุ้ยทำไมอร่อยจังอะมะยมอ่ะมันไม่เปรี้ยว
เอาไม่ไหวแล้วเนี่ยถ้าเป็นน้ำทะเลไม่ว่า
นี่
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นทางกลับ
รสชาติดีด้วยเอาแล้ว
รสชาติไม่เปรี้ยวจ้ะมันเป็นแบบมะยมมันอมเปรี้ยว
ทางบ้าน
มันอมเปรี้ยวอีก
มี
โอ้หวานอมเปรี้ยว
โอ้เอาแล้ว
รสชาติใส่ให้เสร็จแล้วเพราะมัน
ดูค่ะ
ไหน
อยู่กับน้ำ
โอ้โ
วะ
เค็ม
ห
ดู
ใช่มีรสชาติเค็มพิเศษ
ไหนวะไม่เปรี้ยว เปรี้ยวน้อย
เพื่อนร่วมทริปนะคะ
เปรี้ยวน้อย
ดูสาวๆเรา
ปกติเปรี้ยวตับ
ชิม มะยมกันใหญ่เลย
เปรี้ยวน้อย เปรี้ยวน้อย
สุดยอด
ไม่เก็บทุกที่ก็ปล่อยร่วงใช่ไหม
ใช่จ้า
ไป
หาป้าเธอบอกไม่
เราก็จะเดินกลับกันค่ะ
ขายโลละ10 บาท20 บาท
เปรี้ยวน้อยเปรี้ยวน้อย
สำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณเจ้าของบ้านค่ะขอบคุณค่ะ นี่ อู้
ขายมั่งไม่เก็บมั่งแล้วแต่
ฝั่งโน้น
เดี๋ยวฝนจะลง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝนตกแล้วฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วค่ะต้องปิดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ไหมได้ด้านนี้เหรอพี่
แต่ถ้าอยู่ตลอดก็คงจะ
ใช่
เออ ถ้าเขาอยู่ทุกวันเขาคงเฉยๆนะ
นี่ต้นอะไรเนี่ย
เรานานๆมาแล้วก็น่าเยอะน่าดู
เสร็จแล้วยังคะปูกับหอยอะค่ะ โอเคค่ะ
ต้นอะไรมีลูก ดูค่ะ
เสียงเราก็ดีดี
อุ้ยลูกอะไรนะถ่ายด้วยนะ
ลูกอะไรไม่รู้
เดี๋ยวจะไม่ได้ไปตลาดฝนตก
ไปเดินกลับกันค่ะ เสร็จแล้ว
ของพี่เอากี่โลอ่ะ
เลือกไปเลือกมามันกลายเป็น2 โลเฉยเลย
ปูนึ่งเราเสร็จแล้ว
เห็นมันเหลือง มันจะถึงยากไหม
ย่าอยู่ไหน ยังนะคะ อุ้ยนึ่งร้อน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกลิ่นหอมเลยของความสดไป
ปูนึ่ง
อื
ปูนึ่งเราเสร็จแล้วกลิ่นหอมของความสด
ม
กินมะม่วงอ่ะเอ้ยชม
มองไม่เห็น
เอ้ยมะยม
เดี๋ยว หอยกระปู ไป
หอยกับปู
เดี๋ยวค่อยถ่าย อันนี้นึ่งมาสดๆ ไปเดินกลับกันค่ะ
นี่เหรอ อ๋อโอเคเขานั่งดูหิ่งห้อยเราไปนั่งดูภูเขาไฟที่บ้านเลยใช่ ปูดำอันนี้
ปูดำปูสะแหม
นี่ดอกนี้สีแดงๆนะไม่ค่อยเจอนะเจอแต่สีขาว
ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วช็อตนึง
ดอกอะไรอ่ะ
มอง
เพราะว่าถ้าเกิดนึ่งไม่เป็นอ่ะดองเนื้อมันจะหายนะ
มันจะมัว เนาะมันจะกรอบ
ใช่เดี๋ยวมันจะหด
ใช่ไหม เออ ไม่ใช่อยากจะนึ่งก็เปิดนึ่งเลยนะ
เขานึ่งสะดุ้ง
มันมีแบบพริกมันมีเท